อันนี้เจ็ดทิ้ง
สวัสดีค่ะ PATPAI ค่ะ วันนี้ PATPAI จะมากินลาบค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้เนื้อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันสิว่าเป็นยังไง มีแต่เนื้อนะคะ วันนี้ไม่มีตับ ไม่มีตับเด้อ เนื้อเขาก็พาสเจอไรซ์แล้ว แล้วก็ใช้มือนะ เพราะเราล้างมือแล้ว นี่ สุขอนามัย อร่อยถูกใจ นี่ค่ะ เนื้อเน้นๆ นะคะ น้ำจิ้มก็ครบแล้วค่ะ นี่ มากินแบบแซ่บๆ นัวๆ กันเลยจ้า นี่นะ เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ เก็บมีดก่อน อันตรายมาก นี่ นี่นะ คนใส่จานเนาะ นี่ <coughs> มันดูเกะกะเนาะ ผักของเราก็มีแรดิส ต้นหอม ถั่วฝักยาว มีสะระแหน่ แล้วก็รากสะระแหน่นะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย ใบผักแพว กระเทียม แล้วก็แตงกวา นี่ เป็นกระด้งเลย มาเป็นกระด้งเลยนะจ๊ะ ร่วงแล้วหนึ่ง <laughs> มากินกันเลย จิ้มมาแล้วจ้า จิ้มเด็ดๆ เลยเด้อ นี่ เด็ดๆ เลยค่ะ ฉ่ำๆ โรยด้วย นี่ นี่ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ใส่น้ำก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ ใส่น้ำแข็งก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือ ทำการล้างแล้วนะคะ มือ เรียบร้อยดี วันนี้อยากกินอาหารสิงโตจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ มันออกไม่ได้อ่ะ มันเย็นอ่ะ น้ำแข็งร้อนๆ โอเค ใส่หมดเลย ล้นแล้ว จะกินได้ไหม ได้สิ อัดใส่ช่องฟรีซแบบนี้นะคะ ประหยัดดี แต่ที่ขาดไม่ได้ ขออนุญาตนะคะ ว้า นี่ โอ้ว้าว มันจะหกนะทุกคน นี่ โอ้ ว้าว สุดยอดมากอะไรกินได้ สุดยอด มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ แซ่บๆนำกันนะจ๊ะ มาเลยจ้ะ นี่ก็ได้ข้าวเหนียวนี่นะคะ พูดมากเริ่มกันเลยจ้ะ จ้ำน้ำจิ้มก่อนนะ จิ้มน้ำจ้ำก่อนนะ อร่อยเขามาเป็นอย่างนี้นะทุกคน เขาสไลด์มาแล้วเนาะแล้วก็จิ้มต้วยเลยจ้ะ เขาใส่ผักก่อน อร่อยมาก มีแตงด้วยนะ แตงกวานะคะ แตงย่าน บ่แม่นแตงกวาเด้อ แตงย่าน นี่ หั่นสักหน่อย โอเค เก็บมีดก่อน อันตรายเกินปุย มีกระเทียมด้วยนะ มาจ้ะ โอเค วันนี้ก็ออกไปซื้อ กับข้าวลมแรงมาก ฝนตก แต่มันยากอะเนาะทุกคน ใจไม่ไหว ช่ำๆ ต้วยลงไปเลย เนี่ย พริกแดง ขอบคุณค่ะ พริก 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 พริกแข็ง พริกสดยังไม่มีนะจ๊ะตอนนี้ กินลาบแบบ กินเนื้อดิบเนี่ย ต้องกินผักเยอะๆนะทุกคน เพราะได้ช่วยย่อย เพราะกินเนื้อมากๆ ท้องมันจะอืด กินผักเยอะๆ จะได้ช่วยเราย่อย ย่อยง่ายขึ้น อืม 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 อันนี้คือรากสะระแหน่ ยอดอ่อนของเขา กินได้นะ หอมมาก กรอบ ผักแพวนี่คือเข้ากันมาก มาละ น้ำมูกน้ำใส สุดยอด ต้องหั่นนะ จ้ะ หักกบ หักบ่ได้ หักไม่ได้ทุกคน มันแข็ง เราจะกัดเลย เนี่ย ซูชิ ซาซิมิเน้นๆ บางเฉียบ นี่จ้า ซาซิมิเน้นๆ นะจ๊ะ นี่ อย่างนี้เลย อื้อหือ ของแท้ นี่จ้าทุกคน อื้อหือ แบบ แบบมาก ผมอ่ำลำ อื้อหือ เนื้อเขานุ่มมากเลย อืม เขาไม่คาวเลย ถ้าคาวก็แบบคาวเดียวหมด อร่อยมาก ผักแพรว อื้อหือ ชื่นใจ มา มุ่งน้ำใจ เออ ซึ่ง ซับน้ำมูกกัน อื้อหือ อร่อยมาก กับแตงนี่เข้ากันเลย เผ็ดเลยจ้ะ เอาน้ำตามาแล้ว อื้อหือของแท้ เผ็ด มันเยอะแล้วทุกคนกินไม่หมดหรอก กินแค่อิ่มพอ อย่าไปฝืน ว่า อื้อหือเผ็ด เผ็ดแล้วจะสู้ อืม อร่อยมาก เผ็ด เลยแหละอือหือ ใหญ่ๆเลยนะทุกคน นะ พันกับแรดิชไปเลย บัว เข้าให้ โอเค จะลากันด้วยคำนี้นะคะ เรากินไม่หมดหรอก กินมากนี่ปวดท้องแน่นอน ช่องเราเราไม่เน้นกินหมดค่ะ เราเน้นกินพออิ่ม <laughs> นี่นะคะ อืม อร่อยมาก เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณแตงครั้งหนึ่งแตงหวานมาก อืม เอาเลือแตงกวาอร่อยมาก ถ้าเราเผ็ดเนี่ย ไปกินแตงกวาได้นะ อืม อืม โอ้ แล้วที่น่ารักน่ารัก โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปอาหารสิงโตในวันนี้ก็ อิ่มเพียงเท่านี้แล้วนะคะ กินมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราช่องเราไม่เน้นกินหมด <laughs> แต่เราเน้นกินเอามัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ PATPAI Channel ฉันกินฉันเที่ยวทำอะไรเราจะฉัน ก็ขออำลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ